สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการสมัครสมาชิกของแอป Bitkub ในคอมพิวเตอร์กันเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้าแอป Bitkub แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้กดไปที่สมัครสมาชิก ตรงมุมบนขวามือนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะสมัครสมาชิกตรงนี้ โดยเริ่มจากใส่ที่อยู่อีเมลได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านนะคะ มีเงื่อนไขคือ ต้องมีความยาวอย่างน้อย สิบสอง ตัวอักษร มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีทั้งตัวอักษรเล็กแล้วก็ใหญ่ รวมถึงต้องมีอักขระพิเศษหรือพวกสัญลักษณ์ รวมถึงต้องมีอักขระพิเศษหรือพวกสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ตั้งให้ตรงตามเงื่อนไขได้เลย เมื่อตรงตามเงื่อนไขทุกข้อก็จะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่าน และกดสมัคร Bitkub ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขให้ทุกคนอ่าน ให้ติ๊กถูกด้านล่างนี้ค่ะ ฉันยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดไปต่อค่ะ แล้วก็จะมีการขอความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล ให้กดติ๊กถูกตรงกรอบสีเขียวนี้เลยค่ะ ยินยอมให้ข้อมูลทั้งหมด และกดต่อไปค่ะ จากนั้นจะเป็นการยืนยันอีเมลของคุณ ให้กดใช้งานอีเมลนี้ จากนั้น Bitkub นะคะ จะส่งอีเมลเพื่อยืนยันตัวตนไปที่อีเมลที่เพื่อนๆใช้กรอกในการสมัครสมาชิกค่ะ เราก็เข้าไปดูในหน้าอีเมลได้เลย ก็จะมีอีเมลจาก bitkub ดอท คอม ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันอีเมล และกดยืนยันอีกครั้งค่ะ เท่านี้เพื่อนๆก็ยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของการเข้าสู่ระบบของแอป Bitkub นะคะ
ต่อมานะคะเราจะพามาดูวิธีการสมัครแอป Bitkub ในโทรศัพท์มือถือกันค่ะ เมื่อโหลดตัวแอปไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้าไปในแอปได้เลย กดเข้าสู่ระบบสมาชิก ตรงนี้เรายังไม่มี Account นะคะ ให้กดต้องการเปิดบัญชี แล้วทุกคนก็กรอกอีเมล address เข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านที่ทุกคนต้องการใช้ โดยที่จะมีเงื่อนไขนะคะ คือมีความยาวอย่างน้อย สิบสอง ตัวอักษร มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษ และมีอักขระพิเศษ หรือพวกสัญลักษณ์นะคะ เราก็ตั้งรหัสให้ตรงตามเงื่อนไขนี้ แล้วเมื่อเราตั้งรหัสตรงตามเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขข้างล่างที่เป็นแถบสีแดงอยู่ก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนึงให้เหมือนเดิม เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วรหัสตรงกันนะคะ ตรงสมัครสมาชิกก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีเขียว ให้กดที่สมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขให้เราอ่าน ให้ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดสมัคร Bitkub ค่ะ ยินยอมให้ข้อมูลทั้งหมดและกดไปต่อค่ะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการยืนยันอีเมล ให้ทุกคนเข้าไปเช็คอีเมลที่ตัวเองกรอกไว้สำหรับสมัคร Account นะคะ เข้ามาเช็คเมลในกล่องจดหมายนะคะ ก็จะมีอีเมลส่งมาจาก Bitkub เพื่อให้ยืนยันอีเมลของคุณ ทุกคนก็เลื่อนลงมาและกดยืนยันอีเมลได้เลย กดยืนยันค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกลับไปที่หน้าแอปของ Bitkub ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Account ที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้ได้เลยค่ะ กรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้สมัครลงไปได้เลย กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ แล้วตัวแอปเนี่ยจะให้คุณตั้งค่ารหัสของคุณหรือ PIN Code ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ สามารถตั้งเป็นตัวเลขหกหลักตามที่ต้องการได้เลย และทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ทุกคนก็สามารถสมัครบัญชี Bitkub เป็นของตัวเอง และล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ